ท่านที่ได้ติดตามข่าวคราวเกี่ยวกับสมเด็จพระสันตะปาปาที่ท่านเสด็จเยือนไทยช่วงวันที่ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบสาม พฤศจิกายนที่ผ่านมา ภาพข่าวทุกอย่างเราจะเห็นซิสเตอร์อยู่ข้างกายสมเด็จพระสันตะปาปาตลอดนะคะ ขออนุญาตแนะนำซิสเตอร์คร่าวๆก่อนนะคะซิสเตอร์นาโรซาซิโวรีค่ะ ท่านเป็นซิสเตอร์คณะธิดาแม่พระองค์อุปถัมภ์หรือว่าเป็นซิสเตอร์ซาเลเซียนั่นเองซิสเตอร์เป็นญาติกับพระสมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสนะคะ เป็นลูกพี่ลูกน้องกับโป๊ปแล้วก็ซิสเตอร์อยู่ประเทศไทยมา ห้าสิบสาม ปีแล้ว ดังนั้นภาษาไทยของซิสเตอร์แข็งแรงมากๆนะคะ ตลอดช่วงตลอดช่วงการเสด็จเยือนของสมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิส ซิสเตอร์ทำหน้าที่เป็นล่ามนะคะ แล้วก็จะเห็นซิสเตอร์ปรากฏข้างกายโป๊ปเสมอ มีหนึ่งในคำถามค่ะซิสเตอร์ ว่าการที่มีคนในครอบครัว มีลูกพี่ลูกน้องเป็นพระสันตะปาปา ถือเป็นความพิเศษอย่างไรในครอบครัวซิสเตอร์คะ
สำหรับซิสเตอร์ก็ไม่มีอะไรพิเศษหรอก ซิสเตอร์ไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่พิเศษกว่าคนอื่น หรือสูงกว่าคนอื่นซิสเตอร์รู้สึกว่าหน้าที่ของซิสเตอร์คนทั้งหมดในครอบครัวของเราก็มีความรับผิดชอบที่จะส่งให้ท่านมากขึ้น เราไม่ได้ภูมิใจแบบแบบที่แบบโลกที่จะนะมีอะไรมีใครที่เป็นเป็นดาราหรือเป็นอะไรที่เป็นญาติแล้วก็รู้สึกว่าเอออวดนะซิสเตอร์ก็สำหรับซิสเตอร์ก็เป็นการรับผิดชอบมากกว่า
อยากให้ซิสเตอร์บอกเล่าความประทับใจสักนิดนึงค่ะ ตลอดช่วงสี่วันที่สมเด็จพระสันตะปาปาอยู่ในเมืองไทยแล้วซิสเตอร์ได้ตามเสด็จตลอด มีความประทับใจส่วนไหนหรือว่าเหตุการณ์ไหนที่ซิสเตอร์ประทับใจเป็นพิเศษไหมคะ
ซิสเตอร์ก็บอกแล้วนะเป็นซิสเตอร์เนี่ยแม่พระองค์ประทานเป็นคนธรรมดาเป็นนักบวชนะแต่เป็นไม่ไม่มีอะไรพิเศษที่อยู่กับพระองค์ก็สิ่งที่ซิสเตอร์รู้มาแล้วแล้วก็ปรากฏอย่างชัดเจนต่อหน้าคนไทยทั้งหลายความสุภาพความถ่อมตนความเป็นกันเองความใกล้ชิดกับคนอันนี้เป็นเอกลักษณ์ที่ของพระสันตะปาปาก็ชัดเจนทีเดียวแล้วก็พระองค์ก็ตั้งแต่ลงมาจากเครื่องบินจนกระทั่งไปญี่ปุ่นก็เป็นเช่นนั้นก็อยู่กับคนอยู่กับเขาไม่ได้ท่านไม่ได้มา เพื่อ ทำอะไรพิเศษนอกจากมาพบปะกับคนไทย และพูดทั่วไปว่าต้องการให้คนไทย ก็อยู่ร่วม โต๊ะอาหารโต๊ะเลี้ยงของพระองค์ทุกคน
ซิสเตอร์คะ พระสันตะปาปามีเปรยอะไรกับซิสเตอร์ไหมคะถึงความประทับใจที่นี่ มีเรื่องอะไรที่ท่านไม่ได้บอกสื่อแต่บอกซิสเตอร์เป็นการส่วนตัวไหมคะ
ไม่ได้บอกอะไรพิเศษ เราคุยธรรมดาซิสเตอร์อยู่ในรถของท่านไปนี่ไปนู่นก็คุยเรื่องสารพัดเรื่องแต่ก็ธรรมดาไม่มีอะไรแต่ที่เห็น พระสันตะปาปาก็ คือมีความสุข ที่เห็นคนเยอะ เห็นคนที่ตื่นเต้น เห็นคนที่ที่ อยากจะ อยากจะเห็นอยากจะแต่อยากจะทำอะไรสักอย่างที่ไปไหนไปไหนก็มีประชาชนมากมายซึ่ง ไม่ใช่เป็นคาทอลิกทั้งนั้น มีคนพุทธมีคน ถือศาสนาอื่นก็มีแต่ก็มีความ เลื่อมใส ในการที่ เราคาทอลิก มีความสุขแบบ ความสุขพิเศษที่พระองค์รู้แล้วก็พระองค์ก็พูดบ่อยๆกับ ที่พบปะบอกว่าคนไทยก็ยิ้ม ยิ้มเก่งนะไม่ทราบทุกคนหรือเปล่าซิสเตอร์แอนก็ก็ไม่เก่งนะแต่ก็ ก็การรอยยิ้มนะทำให้เห็นว่าเป็นคนที่มีใจละเอียดมี ความ ความเป็นกันเองกับทุกคน
อย่าว่าซิสเตอร์ยิ้มเก่งเหมือนคนไทยเลยนะคะ ยิ้มหวานด้วยนะคะ ภารกิจของสมเด็จพระสันตะปาปาตลอดน่าจะเป็นสองวันเต็มๆที่ตั้งแต่เช้าจรดเย็น เราจะเห็นว่าในมิสซาที่สนามศุภนะคะ มีอยู่ช่วงหนึ่งท่านท่านเหมือนจะเริ่มเหนื่อย ช่วงนั้นท่านได้พูดอะไรไหมคะ หรือว่าอาจจะเป็นเพราะปัจจัยไหนด้วยเรื่องของ เอาเวลาหรือสภาพอากาศนะคะที่ทำให้ท่านเพลียแบบนั้นคะ
คือถ้าเราดู ตารางเวลาของท่านก็ไม่ได้หยุด นะ มาแล้วก็เริ่มเริ่มภารกิจที่ตาม โปรแกรมก็สม่ำเสมอไป เพราะฉะนั้นก็ หนึ่งเดินทางสิบเอ็ดชั่วโมงจากโรมมาถึงถึงกรุงเทพ สิบเอ็ดชั่วโมงนั้นก็ไม่ใช่ก็นอนหลับสบายแบบเราเนาะก็เพราะฉะนั้นก็เหนื่อยอยู่แล้ว แล้วก็อากาศนั้นก็ สำหรับซิสเตอร์ก็รู้สึกว่า ช่วงนี้ประเทศไทยก็อยู่ได้ดีสบายๆนะก็อากาศมันไม่ใช่ร้อนทีเดียวไม่ใช่หนาวแต่ก็เย็นสบาย แต่สำหรับท่านและทุกคนที่มาจากวาติกันและผู้ติดตามก็รู้สึกว่าร้อนมาก ก็ซิสเตอร์ก็อธิบายว่าอันนี้ดีนะนี่เป็นอากาศที่ดีที่สุดในช่วงนี้ แต่ก็ มันไม่ไม่ก็เชื่อแต่ก็แต่ว่าโอ้โหถ้าอย่างนี้แปลว่าเวลาร้อนเป็นอย่างไร ก็สี่สิบองศาหนักหนัก สำหรับซิสเตอร์ก็ซิสเตอร์ชินแล้ว สำหรับซิสเตอร์ไม่ไม่มีปัญหาในเรื่องนะ ห้าสิบสี่สิบห้าสิบสี่ปีก็ รู้นะความ อากาศของประเทศไทยแต่สำหรับพระองค์ก็รู้สึกว่าทำให้เหนื่อยมากกว่า แล้วก็ ก็ก็เห็นใบหน้าของท่านก็ไม่ได้สดชื่น ถ้า ใครที่เห็นในญี่ปุ่นที่พระองค์ไปที่ญี่ปุ่นหน้าตาก็สดใสเพราะว่าอันนั้นอากาศเย็น เพราะฉะนั้นทำให้เขา ดูเหมือนว่า สดชื่นมากกว่า แต่ว่าในประเทศไทยท่านมีความสุข
ความจริงเห็นเห็นภาพได้ท่านท่านยิ้มท่านยิ้มตลอดนะคะแค่จะมีบางช่วงเท่านั้นคืออย่าลืมมิสซาสนามศุภถึงแม้ว่าลมจะพัดเยอะจริงๆแต่ว่าท่านสวมชุดทับขึ้นไปหลายชั้นนะคะอากาศก็อาจจะร้อนขึ้นซิสเตอร์ตอนที่เราได้พูดคุยกันตอนแรกค่ะภาพข่าวที่ออกมา กับภาพที่ซิสเตอร์เห็นจริงๆจะมีกลุ่มคนหลายๆกลุ่มที่ได้เข้าร่วมอย่างพิธีบูชามิสซาที่อาสนวิหารอัสสัมชัญ ซิสเตอร์บอกเล่าให้เราฟังสักนิดนึงได้ไหมคะที่มีกลุ่มพิเศษเข้าร่วมพิธีครั้งนี้ค่ะ
ที่ที่อาสนวิหารที่อาสัม ก็มี พิการมีเด็กเยาวชนพิการมากมายซึ่งเราไม่เห็นในรูปต่างๆที่ออกในสื่อ แต่เราจะดูรูปที่ กลุ่มกลุ่มที่จัด ก็จัดแบบให้สวดภาวนาพิเศษสามวันก่อนที่ จะไปร่วมที่อาสนวิหารยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองก็อยู่ที่ โรงเรียนพระแม่มารีสาทร ก็เป็นช่วงเวลาที่ ทำกิจกรรม สวดภาวนา สวดสายประกรรมและอะไรต่ออะไรแล้วก็เดินจากสาทรไปที่อาสนวิหาร อันนั้นเป็นเด็กที่ปกติ เยาวชนที่ปกติ แต่ในอาสนวิหารก็มีเยาวชนที่นั่งรถเข็นมากมาย มีตาบอด แล้วก็มีเด็กที่พิการทางอื่นๆ มีมากมาย ก็อยู่ตรงกลางอาสนวิหาร ซึ่งเราไม่ได้เห็นนะ ก็อยู่ในรูปของ ซาเลเซียนนะที่ได้อยู่กับพวกเขาเท่านั้น แต่พระสันตะปาปาก็ได้ อยู่กับพวกเขาเป็นเวลาเวลาออกจากอาสนวิหารก็ อันดับแรกก็มีเด็กตาบอดที่อยู่ข้างหน้า ซึ่งเป็นเด็กที่อยู่ที่สามพราน อยู่ที่ศูนย์ ของตาบอดที่สามพรานของซิสเตอร์ซาเลเซียน แล้วก็จากนั้นก็มีพวกเยาวชนทั้งหลายที่เป็นพิการ พระองค์ก็สนใจเป็นพิเศษ
น่าประทับใจนะคะคือสอดคล้องกับสมณสารของท่านที่ท่านพูดถึงตลอดกับคนชายขอบคนที่สังคมอาจจะไม่ได้นึกถึงเท่าที่ควรแต่ท่านให้ความสำคัญกับคนทุกกลุ่มแล้วก็อยากให้ความหลากหลายทั้งคนกลุ่มนี้คนทั่วไปรวมถึงคนต่างศาสนาอยู่ร่วมกันได้ซิสเตอร์คะการมาครั้งนี้ของสมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสมีประโยคที่เป็นธีมงานก็คือให้รักเป็นสะพานซิสเตอร์มองว่าสี่วันที่ท่านอยู่ในประเทศไทย ตรงกับเป้าหมายที่เราตั้งไว้ไหมคะให้รักเป็นสะพานสามารถเชื่อมสะพานไปไหนได้บ้างคะซิสเตอร์
ซิสเตอร์คิดว่าเป็นได้ได้สำเร็จอย่างดี เพราะว่า ร่วมกัน คาทอลิก พุทธอิสลามก็ทุกคนก็ไม่ไม่ได้ไม่ได้แบ่งไม่ได้แยกก็อยู่ทุกคนเพื่อ ต้อนรับพระสันตะปาปาเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นเป็นความเป็นหนึ่งเดียว ซึ่งพระสันตะปาปาเน้นมาก แล้วก็สันติ ถ้าเราอยู่ด้วยกันทำงานด้วยกันและร่วมกันในในกิจกรรมต่างๆและชีวิตประจำวันของเราก็สะพานก็จะเกิดขึ้นและ กำแพงก็จะทุบทีละชิ้นทีละชิ้นทีละชิ้นเพื่อให้เป็นหนึ่งเดียว
สุดท้ายอยากจะให้ซิสเตอร์บอกเล่าความในใจสักหน่อยค่ะมีอะไรที่ซิสเตอร์อยากจะแบ่งปันกับสัตบุรุษวัดแม่พระอุปถัมภ์เป็นพิเศษไหมคะ
ที่อยากจะบอกก็คือ วันนี้เราเริ่มเทศกาล เตรียม รับเสด็จพระคริสตเจ้า และก่อนนี้ เราได้ เตรียมรับเสด็จของพระสันตะปาปาเพราะฉะนั้น ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราได้ทำเพื่อให้การมารับเสด็จเยี่ยมของพระสันตะปาปานี้ที่ทำด้วยใจรักทำด้วย อะไรต่ออะไรก็เดี๋ยวนี้ ในช่วงนี้ทำเพื่อเตรียมรับเสด็จพระคริสตเจ้า แล้วที่พระองค์บอกว่าสิ่งที่สำคัญสำหรับเราคาทอลิกก็คือความเป็นพยาน เราต้องเป็น คาทอลิกเป็นคริสตชนเป็นศิษย์คริสตเจ้าพระคริสตเจ้าอย่างแท้จริงและอันนี้เราจะสำเร็จ เมื่อเราสวดอธิษฐานภาวนา ภาวนาขาดในชีวิตของเราก็ไม่มีภาวนาชีวิตคนเราเปล่าประโยชน์ก็อาจจะในสังคมเราอาจจะมี แบบมีมีหน้ามีตามีอะไรนะแต่ว่า ไม่ ไม่ได้เป็นอะไรที่ที่ถูกต้องที่มาจากใจของเราเพราะฉะนั้นคำภาวนาเป็นอันดับแรกในชีวิตคริสเตียนของเราและเป็นพยานที่ดีเพื่อ คนพุทธหรือคนอื่นที่ยังไม่รู้จักพระเยซูก็จะ บอกโอ้โหดูสิเหมือนกับคริสตชนรุ่นแรกทีเดียวเขารักซึ่งกันและกัน เขาช่วยเหลือซึ่งกันและกันอันนี้คือสัญลักษณ์ ว่าเรากำลังสร้างสะพาน
วันนี้ขอบพระคุณซิสเตอร์มากๆนะคะที่มาร่วมแบ่งปันในวันนี้เชื่อว่าทุกท่านได้ข้อคิดที่น่าสนใจกลับไปตั้งแต่สมเด็จพระสันตะปาปามา จอยเชื่อว่าหลายคนมีความปลื้มปิติเพราะว่านี่เป็นครั้งแรกของหลายๆคนที่ได้พบเจอพระสันตะปาปาโดยตรงนะคะแล้วเราจะเห็นว่าท่านเป็นคนสุภาพนอบน้อมแล้ว ก็สะท้อนผ่านซิสเตอร์ด้วยเช่นเดียวกันนะคะวันนี้ขอบพระคุณซิสเตอร์มากๆนะคะที่ให้เกียรติมาพบปะกับพวกเราชาววัดแม่พระองค์อุปถัมภ์นะคะแล้วก็มามอบข้อคิดดีๆแบบนี้เดี๋ยวขออนุญาตในช่วงท้ายนะคะได้มอบของที่ระลึกให้กับซิสเตอร์ด้วยนะคะแล้วเดี๋ยวถ่ายภาพร่วมกันแล้วก็เดี๋ยวจะขออนุญาตทุกคนในที่นี้ร่วมกันร้องเพลงให้รักเป็นสะพานปิดท้ายวันนี้อย่างสวยงามด้วยนะคะเดี๋ยวขออนุญาต มอบของรางวัลให้ของขวัญที่ระลึกเล็กๆน้อยๆนะคะให้กับซิสเตอร์นะคะขอเรียนเชิญคุณสุเวช ธีรวชิรกุลค่ะเป็นตัวแทนวัดแม่พระอุปถัมภ์